โอเคครับกลับสวัสดีผู้ชมวันนี้เราจะมาตรวจโควิดนะ
เอวีเอวี ยูทูบลงยูทูบ
ตรวจโควิดหน่อย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เย้เย้เย้ ติดตรวจเองด้วย ไหนไหนดูหน้าดิ
เอาออกแล้ว เอาแกะแกะ เดี๋ยวนะ เอาเร็วๆ
ก็ กลัวไปฉีดยาแล้วนะ
อย่าเก่งนะ
ไปฉีดยาดีกว่า ฉีดยายังไม่กลัวตอนนี้เลยนะ กูกูกลัวตรงนี้นี่ติดโควิดจะทำไงอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยน้อยขออยู่ห่างกันก่อน อยู่ห่างกันสองเมตร
เอาเริ่ม เร็วๆมันสองข้าง
ผมกลัวจริงไงโอ้
เออ
สองข้างอะไรข้างเดียว
สองซ้ายขวา
ผมมันมันใหญ่ถึงไหน
ถึงไอ้ ไอ้สองเมสองมิล
โอ้
เออ
เข้านี่เหรอ
มา
ไม่ใช่อ๋อใหญ่ทะลุตรงกลาง
นั่งดีๆเออ เอาเร็วๆเอารอ
อืมเด้
อย่าดิ
อ
ก่อน ขยับมาดิมึงอย่าเอง
ผมเสียวไอ้ ไอ้แกถือดิว่าเดี๋ยวหกชัว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิปิดไว้ก่อน ปิดก่อน เอออย่าเพิ่งเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดเกิดถือดิ
เอาเร็วๆ
เฮ้ย
ใจดี
เอาทำไมอ่ะ
เร็วเร็ว พอ
เอาอีกครั้งหนึ่งเร็วๆ
เป็นไงวะ
เอาเร็วๆยังไม่ถึงเลยไอ้ฟิล์ม
เจ็บปะ เจ็บปะ
เร็วๆกั้นใจโอ้ย
เจ็บปะเพื่อน
เหมือนกูจะตาย
เจ็บปะ ไอ้มองเจ็บไหม
เขาให้ต้องสองเมตรนะ
มาดิ
เอายามา เอายามาไอ
เจ็บปะ เอ้ยมึงตอบกูก่อนดิ มึงตอบกูก่อน
มันเหมือนหายใจไม่ออกเว้ยแล้วมันก็จะไออย่างเดียวเลย
เจ็บปะ เจ็บไหม
ไม่เจ็บมันไม่เจ็บ มัน
มึงมึงไม่เงยหน้า
พี่ก็ลองกินมะนาวดิ ถ้ามันไม่เปรี้ยวก็ เดี๋ยวโควิดของแท้แต่ต้องเปรี้ยว
ไม่เอามุนสีทางยังอะ อะไรไม่โอทำผิดวะนี่
ทำผิดอะไร ถูกแล้วนี่ไง
เขาให้หยดไม่ใช่หรอ
ก็หยดไงเอาก้านสำลี
เป็นไง
เจ็บไหมพี่
เจ็บปะ ไม่เจ็บหรอ
กูร้องไห้เมื่อกี้
ไม่เจ็บหรอ
มันไม่เจ็บแต่มันยังไงไม่รู้อ่ะมันแบบ
มันหายใจไม่ค่อยออก
เออมัน พูดไม่ถูกอ่ะมันคันจมูกเลยเนี่ย
หายใจตรงกลางปาก
มึงต้องกั้นหายใจปะ
ฮะกั้นดิ
ตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้มันยังไม่รู้
อู้วะ
กี่หยดแล้วนะไม่โอ
ยังไม่หยดเลย
ติดโควิดแน่กู
มึงตรวจรู้นี่ดิ
ไม่เอาหมุนสิบรอบยังอ่ะ
อืม
เป็นไงวะ กูกลัวว่ะ
มันตาไปอีก
เป็นไงวะ เจ็บปะไม่เจ็บหรอ
มันไม่เจ็บแต่มันยังไงไม่รู้อ่ะ
หายใจทางปากพี่
ที่ปิดมา
ไหนอ่ะ ไหนวะ ให้ไปแล้ว
คือว่าของไอ้ฟิล์มนี่มึง
พูดพูด
นี่ครับก็ แพทย์โอลิน่า นี่นี่ไทเกอร์คนที่ตอนคนคนที่คนที่คนที่สองครับ
แพทโอ
อย่าขำนะกูขำกูตาย
เอ้าตายแล้ว
โอ้
เอาถือไว้ที่ฟิล์ม มันต้องแหย่จมูกมันก่อน
อะไรเนี่ยแล้วน้ำยาอะไรเนี่ย
ยาตรวจไงเพื่อน
จมูกกูพังวะเนี่ย
ไม่
เอาเร็วๆขยับมาอย่าเย็นไป
เดี๋ยวนะต้องทำอย่างนี้
พี่เกอร์สู้สู้
กิติวัฒน์แก้วโพน้อยนะครับอ่าตรวจโควิด
เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยว
ถ้าพี่เกอร์ติดทำไมพี่ปิมไม่ติดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจริง เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงทำใจแล้วมึงก็อ่านอ่านหายใจหุบ
เออขยับมาไม่
มันเจ็บปะ
มันไม่เจ็บไอ้เหี้ย
เจ็บมันจะจักกะจีเฉยๆ
ไม่เคยแล้วเหรอเคยตรวจยังเคยตรวจยัง
เออมา อ่านเขาดู
โอ้
ขยับมามันช้า
พ่อเคยตรวจยัง
ถ้าฉีดอย่างเดียว
ขยับมายิ่งเอียนยิ่งไอ้นี่เอา
เอาก็เขา
อะไรวะไทเกอร์ อย่าเอียงหงายตรงตรง
เอา คนอื่นเขาก็หงายขึ้น
หนอ เหนื่อยใจอยู่ดีๆ
มาเหม็นเนี้ยดิ โอ้ย
แน่นั่น ดีๆเอาอ่อน
<laughs> เป็นเหมือนเป็นเป็นเหมือนกูอ่ะ
กูจำความรู้สึกได้ ก็เลย จะตายจริง มาเอาจริงละ
อย่า
ได้แล้วโอ้โหไอ้เหี้ย
มึงขำ มึงขำเองนะไอ้เหี้ย กูไม่ได้ขำเลยนะ
อีกข้างหนึ่งเหรอ
เออ
หนึ่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะนับให้ หนึ่งสองสามสี่
นี่ไทเกอร์นี่โอ้ย
เดี๋ยวดิวจะหัวร้อนมันไปเนี่ย
ยังไม่ถึงสิบห้าวิเลย
อย่าร้องไห้
แม้โนไม่ได้ฉีดโนยังร้องอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าครบ
บอกให้หมุนด้วยนะ ฟีมานะ
เป็นไง รู้สึกยังไงมันมันบอกไม่ถูกจ้ะ
เดี๋ยวจริงเดี๋ยวจริงไม่ไหวไม่ไหว
เขารู้สึกเป็นไงครับ
มึงก็ตันอ่ะ
อะไรตัน
จมูกอ่ะตันอ่ะ ฟันยังเหลือง
นี่ครับเรากำลังมาม้วนผลนะครับ
พี่ลองมาดูผลของพี่ต่อดีว่าผลพี่เป็นไง
เนี่ยมันไม่มันไม่ขึ้นล็อก
ฟิล์ม
ขึ้นนะ
เนี่ยนี่
พี่น้ำมูกไหล
เฮ้ยพี่ขีดเดียวจริงด้วย พี่ฟิล์มไม่ติดพี่เกอร์ก็ต้องไม่ติดถ้าติดมาแล้วพี่ฟิล์มไม่ติด ก็ เครื่องรวน
เนี่ยตรวจโควิดนะครับตรวจโควิดนี่
ใส่อย่างตรงนี้เหรอ
ไม่ติดครับไม่ติด ปลอดภัยปลอด